สนับสนุนรายการโดย จุลินทรีย์อะมิโนโปรตีน สามทหารเสือ เพื่อพืชสวน ไร่ นา ไม้ดอก ไม้ประดับ
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้จะเรียนให้ผ่าน ช่วยเหลือทางบ้าน สร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน หยาดเหงื่อรินไหล โสมกายลดลงสู่ดิน ทำมาหากิน พลิกฟื้นพื้นดินบ้านเรา จบปริญญา
ก็หาว่าเรา
ได้
ทำไม่เป็น
นะฮะ
ใส่ปุ๋ยมากไปบอกไม่ใช่
มีมีแต่ใบ
หาว่าใบมันใหญ่ไป
<laughs> ครับ
บอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวไม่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 มีผลนี่ไปดูผลเต็มเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งของผมก็เก็บละทยอยเก็บละ เดี๋ยวเอาวันที่มากๆสุดเดี๋ยวผมให้มาดูเอาวันที่แกะเป็นกองเลยนะเป็นตันนะ มันต้องวันเป็นตัน มาสั่งให้ผมไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ฉีดไม่ให้อะไร บอกเฮ้ยมันงามนะมันก็ผิดปกติเขาอะ ของผมเนี่ยจะจะออกอยู่แล้วเนี่ย จะออกแล้วดกเลยใครดูนะ
ใช้ใช้สามเสือกี่รอบ
ก็สามวันที สามวันสามวันที
สามวันที แล้วอยู่พาร์ทครับ
ยูพาร์ท
ชอบใช้น้ำในนี้ไง
ก็น้ำในนี้มันยูพาร์ทอยู่แล้วเออ
อ๋ออ๋อน้ำนี้ น้ำบ่อปลา
น้ำบ่อปลาเพราะว่าในนี้เขาก็หว่านอยู่แล้ว
เออเพราะว่าน้ำน้ำบ่อปลามันมันน้ำยูพาร์ทอยู่แล้วมันเขียวปี่เนี่ย
เขาเขาฉีดเจ็ดวันแต่ปัดสามวันทีหนึ่ง
สามต้องไอไอไอแตงกวาต้องสามวันที
<laughs> ครับ
สามวันทีเอาเอาผสมไป
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับ
โอ้ยยังไม่ถึงเดือนเลยจะเด็ดได้อยู่แล้วอีกสิบวันผมก็เกลี่ยไอ้นั่นแล้ว
<laughs>
เพราะตรงนั้นน่ะต้นริมบ่อนู้น
สนับสนุนรายการโดย จุลินทรีย์อะมิโนโปรตีน สามทหารเสือ เพื่อพืชสวน ไร่ นา ไม้ดอก ไม้ประดับ
เนี่ยต้องต้องไอ้นั่นแหละแต่ขึ้นนี่ขึ้นราวไปแล้ว อีกประมาณสิบกว่าวันก็ผมก็เด็ดละเด็ดแตงกวาแล้ว
แล้วตะข่ายมันไม่เล็กแหละวันเนี้ยอะไร
ไม่เล็กอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะขาดนะเนี่ย
ไม่ขาดหรอก
เวลามันขึ้นมาเถาเยอะๆ
โอ้โหต้องต้องดึงกันเลยไม่งั้นเดี๋ยวล้ม เนี่ยแตงกวาเนี่ย อันนี้ยังไม่ไม่เล็กอันนู้นใหญ่กว่าอันนู้นใหญ่กว่าเนี่ยผมเอาน้ำจากนี้ขึ้นมาให้มัน แตงกวา ตอนนั้นโลสามสิบนะตอนนี้เหลือประมาณสิบห้าบาทแตงกวานะ พอวันนึงเป็นตันน่ะ นึกออกไหม วันนึงได้เป็นตันแตงกวา
กว่าหนักดี
เออมันได้ราคาตันหนึ่งก็หมื่นกว่านึกออกไหมพอ พอค่าอาหารปลาแล้วกันล่ะ
นี่อีกยี่สิบห้าวัน ผมน่าจะเข้ามาดูอีกทีหนึ่งเข้ามาดูอีกทีถ้าได้ตัวก็เอารถเข้า
ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผมผม
สนับสนุนรายการโดย จุลินทรีย์อะมิโนโปรตีน สามทหารเสือ เพื่อพืชสวน ไร่ นา ไม้ดอก ไม้ประดับ
เข้ามหาลัย ตั้งใจจะเรียนเกษตร หวังจะช่วยประเทศ บ้านเมืองที่มันล่มจม กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจน ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน จากบ้านมาไกล หวังไว้จะเรียนให้ผ่าน ช่วยเหลือทางบ้านสร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน หยาดเหงื่อรินไหล โสมกายรดลงสู่ดิน ทำมาหากินพลิกฟื้นพื้นดินบ้านเรา จบปริญญา ได้มา
เป็นฮอร์โมนเออ
ฮอร์โมน
กระดาษหนึ่ง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เคมี
และไอ้พวกเนี้ยมันมันเป็นโรคที่มองไม่เห็นอย่างพวกไวรัสพวกอะไรเงี้ย ฉีดไปเลย ฉีดไวรัสมัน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 เป็นโรคที่ที่ที่ชาวบ้านไม่กล้าปลูกเพราะว่ามันมีปัญหา
บอกว่า
อ่า
เจ้าของสามสามเสือบอกให้ฉีดเจ็ดคนใช้ประเคน
สามสาม
ฉีดสาม
สาม
สองสามแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะฉีดทุกวัน
เจอ เจอคนใช้ประเคนเข้าไปสาม
ไม่ใช่เพราะช่วงเนี้ย
ยี่สิบวันสูงมาสองศอก
ไม่มันมันโอ้ของผมนี่นะอาทิตย์หนึ่งเป็นศอกนะ นี่อาทิตย์เป็นศอก เรียกว่าคนโอบเนี่ยเขาเรียกว่าคนคนขึงเชือกเนี่ยขึงไม่ทันนะ แล้วแล้วปัญหาของผมเนี่ยโรคน้อย ไอ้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 ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งนี้ออกไปนี่นะผ่านมาเนี่ย นั่นน่ะตายหมดทั้งทั้งนั้นเลย มันไม่รู้จะแก้ไง
มันแดง
มันไม่รู้จะแก้ไงเรื่องทั้งทั้งแปลงเลย
เอ้ยอันนี้กี่วันนะครับ
นี่ประมาณสิบ สิบกว่าวันเนี่ยประมาณ
สิบกว่าวัน
ตีทั้งประมาณสิบแปดสิบเก้าวัน
ปกติปกติมันกี่วันถึง
มัน
ปกติสี่สิบห้าวันแตงกวาเริ่ม
ได้ผล
สามเดือนสามเดือน
เริ่มเริ่มเริ่มเก็บสามเดือนน่ะ
สามเดือน
นี่เก็บแล้วไอ้เดือนสามสิบวันเนี่ยสามสิบวันก็สามสิบห้าวันเนี่ยเก็บแล้ว
แต่นี่คาดว่ากี่วันครับ
ผมว่าผมว่าไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยผมเก็บแล้วเนี่ย
ได้เก็บ ครับ
มันเริ่มออกดอกแล้ว
ตอนนี้นะครับ
เออเริ่มแล้วล่ะ
รวมแล้วประมาณกี่วันตั้งแต่ปลูกประมาณ
ประมาณ
น่าจะสามสิบวัน
สามสิบวันอ่ะสามสิบวันของผมเก็บแล้วล่ะประมาณนั้นน่ะ แต่ตรงนู้นนะไปดูเนี่ยดอกเดิกออกหมดแล้วไอ้ที่เอาน้ำนี่ไปเยอะๆไอ้ไอ้นี่มันค้างอีตอนนั้นมันมันมันติดไอ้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 ท่อน้ำตั้งเกือบสามสี่วันไม่ได้ให้น้ำมันนะ มันช้าไอ้ตรงนู้นอีนู้นให้ตลอดเนี่ย
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ
โอ้ยตรงนู้นนะ
สนับสนุนรายการโดย จุลินทรีย์อะมิโนโปรตีน สามทหารเสือ เพื่อพืชสวน ไร่ นา ไม้ดอก ไม้ประดับ
นี่ถูกกว่าก็นี่มันก็เนี่ยผมก็เนี่ยผมฉีดผมฉีดวันนี้ก็ฉีด ให้ลูกน้องฉีดสามวันครั้งเนี่ยผมฉีดเนี่ยไปดูได้เลยเนี่ย เนี่ยของผมนี่ประมาณสิบวันก็ผมก็ออกแล้ววันละไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ประมาณเดือนเนี่ยนะครับ
ฮะเดือนหนึ่งผมได้แล้วสิบวันเนี่ยผมได้แล้ว สิบวันผมผมเนี่ยนี่เริ่มออกแล้วนะไปดูได้เลยออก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 ลูกแล้ว ข้างล่างเนี่ยออกแล้ว ตอนนี้ออกแล้ว เนี่ยตอนนี้ออกแล้ว ออกออกลูกเล็กๆแหละ อีกไม่เกินเจ็ดวันก็เริ่มทยอยไปแล้วมันจะเพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ ของคนอื่นเขาฉีด ฉีดไอ้พวกยาพวกฆ่าแมลงมันอันตรายเพราะคนกินเลยทุกวันเนี่ย
ครับ
ที่ผมใช้ยาเนี่ยไอ้สามทหารเสือแล้วก็ไอ้ยูพาร์ทเนี่ยน้ำเนี่ย
<laughs>
น้ำโอ้โตไวโตไว พวกงงอ่ะฮะ
เข้าเข้าทางไหนแล้วเนี่ย เข้าทางไหนครับ
ต้องไปทางนู้นไปทางนู้นอ่ะโอ้ไวเนี่ยเนี่ยชั้นสองชั้นสามแล้ว ต้องต้องตายให้มันตายขึ้นราวไป
ทั้งหมดลงกี่ต้นครับตัวนี้ครับแปลงเนี้ย
ทีนี้มัน มันไม่รู้บอกไม่ถูกมันมันทุกสามสิบเซน
น่าจะพันกว่าสองสามพันต้นนะพี่
พันกว่าพันกว่าฮะ
เพราะว่ามัน
ผมเก็บได้เป็นตันแล้วกันนะ
เนี่ยนะครับ
ฮะ
ศอกศอกหนึ่งก็
ตะ
ต่อครั้งนะครับต่อวันเนี่ยนะ
ต่อ ต่อวันน่ะมันเรียกว่า
ออกทุกวัน
ออกทุกวันวันเป็นตัน มันมันยาวยาวถึงนู่นเลยยาวเป็นร้อยเมตร
อุ้ยหลายพันต้นพี่
หลายพัน
ยาวไปนู่น
ฮะ ยาวไปยาวเป็นร้อยเมตร แต่เร็วมากของผมโตเร็วอ่ะพวกพวก
พัน พันต้นต้นละโลก็พันโล
พวกมัน เออ
นั่นไง
ต้นละโลอ่ะฮะ
โลหนึ่งก็แค่ยี่สิบกว่าลูกเอง
นิดเดียวโลหนึ่งปั๊บนิดเดียวฮะ
ไม่ไม่ถึงยี่สิบลูกด้วย
ไม่ถึง นี่แหละข้ามไปดู
ถ้าถ้าว่า
เนี่ยเดี๋ยว
แตง
อ่
ออกแล้ว
แตงกวาน้ำใหม่อ่ะ
า
ฮะแตงกวาเนี่ยมัน เนี่ยเตรียมเก็บได้แล้วเนี่ย โตไว้แตงกวา ฉีดยาเนี่ยฉีดเนี่ย เนี่ยมันเลื้อยไวไหมนะดูเนี่ย แล้วไม่มีสารพิษไง ใช่ไหมมันไม่มีสารแตงกวามันกินทุกวัน
ครับ
เนี่ยดูยาวยิบเลย โตไวมากอะ หรือว่าช้าวันเดียวนะไม่ไม่มาไม่มาโอบเนี่ยนะ ไม่ทันไม่ไอ้หน้ากากเลยเนี่ยไอ้ไอ้ตะข่ายเนี่ย เห็นไหมดูมันมันถึงเอวเลยไปนะ เนี่ยแล้วมาดูพรุ่งนี้อีกวันนะ
เนี่ยมันคู่กัน
เนี่ยดูน้ำมีเขียวอยู่ไหมนะเนี่ย นะน้ำเขียวไหมล่ะยูพาร์ทนั่นแหละ เนี่ยยูพาร์ทนั่นเนี่ยเห็นไหมน้ำเขียวเนี่ยปีเลยไหม เนี่ยน้ำเขียวไหมเนี่ย ถ้าน้ำไม่ไม่ใส่มันก็ไม่ใช่น้ำจากบ่อยูพาร์ทมันมันจะขาวทีนี้เขียวไง
อืม
งามงามมากเลยอะ พวกที่แรกกลัวผมจะของผมจะมีแต่ใบ นี่มันออกดอกไปแล้วหมดปัญหาแล้ว มันใบมันใหญ่ใบใหญ่มากอะดูดูใบใช่ไหมท้ายใบไปนะใบใหญ่ ใบใหญ่มาก
เข้ามหาลัย
เต่าทองมันก็มีนะพี่
ถ้ามี
ตั้งใจ
แต่มันไม่
จะเรียนเกษ
มันผมฉีด
ตร
ฉีดไปผมใช้ไอ้
เนี่ยมันเหมือนตายแล้วด้วย
หวังจะช่วยประเท
อ่ะมันตายแล้ว
ศ
เฮ้ยเต่าทองนี่มันตายเลย
บ้านเมืองที่มันล่มจม
ผมงดงดฉีดนะ ผมไม่ได้ฉีด
กระดูกสันหลัง ของชาตินั้นยังยากจ
แต่น้อยมี
น
เต่าทองน้อย
ช่วยประชาชน ที่ยังไม่มีอันจะกิน
ผมผมใส่คู่กับไอ้บัตบอดี้ไปบัดดี้มันเป็น
จากบ้านมาไกล
มันมันเป็นไอ้นั่นเหมือนกัน
หวังไว้
เป็นเป็นชีวภาพ
จะเรียนให้ผ่า
คล้ายคล้ายคล้าย กินได้อะไอ้ไอ้ไอ้บัดดี้อะ
น ช่วยเหลือทางบ้าน
มันเป็นยาแก้เนี่ยแก้แก้
สร้างตัวปลดหนี้ปลดสิน
แก้เพี้ยแก้อะไรไงแต่มันเป็นชีวภาพเหมือนกันผสมกัน
หยาดเหงื่อรินไหล โสมกายลดลงสู่ดิน
เป็นชีวภาพเหมือนกัน
ทำมาหากิน
ดูลูกคุณมีไหมล่ะไม่มีฮะ
พลิกฟื้นพื้นดินบ้านเรา
น้อยมาก ใช่ไหม น้อย
จบปริญญา
มันมีช่วงแรกๆใช่ไหมมันเป็นรูพุน
ได้มา กระดาษหนึ่งใบ
แต่ผมใช้ใช้บัดดี้เขาเรียกบัดดี้บอดี้แหละเป็นชีวภาพ
ร่ำเรียนแทบตายสี่ปีผ่านไป
เป็นสารชีวภาพ
ได้อะไร
กินได้เอาเอามากินแตะลิ้นได้เลยไม่ไม่มีไม่มีอันตราย
ประสบการณ์ชีวิต
ฉีดคู่กันเอาเอาไอสารทหารเสือ
สี่ปีใช้ให้คุ้มค่า
สารทหารเสือมันเป็นจุลินทรีย์ใช่ไหม
กลับไป
ไอ้นั่นก็เป็น
ครับ
พัฒนาบ้านเมืองของเราให้รุ่งเรืองไกล
จุลินทรีย์คล้ายๆชีวภาพเลยเขาบอก บอดี้บัดดี้บัดดี้
แต่สวยมาก แตงสวยมาก
ดูใบดูใบก็เลย พวกบอกว่าของผมมันไม่ออกลูกหรอกห่วงใบออกหมดแล้ว บางต้นออกเล็กๆเล็กแล้วเราเราดูไม่เป็น